ม่วงหน่อยนะครับ พวกคุณไปรุมไอ้บาสมันอะ แล้วคุณยังมาอาฆาตมันอีก มันทำเพื่อป้องกันตัวพวกคุณสดมากเปล่า ถ้าคุณเจ๋งจริงอะคุณขนพวกลงมาพัทยาหรือนัดครึ่งทางก็ได้นะ พร้อมบวกครับเด็กพัทยาพร้อมบวกช่วยน้องบาสครับ หมาหมู่อ่ะเขาไม่เรียกจิ๊กโก๋นักเลงเหมือนที่คุณออกข่าวออกสื่อหรอก น้องบาสน่ะตัวคนเดียว นั่นน่ะของจริง คุณอยากรู้ว่าผมเป็นใครของจริงหรือเปล่ามาพัทยาโทรหาผมได้นะ แท็ก TikTok ผมก็ได้ ฝากไว้คิดผมยินดีช่วยน้องบาสนะครับ
อะไรนะผู้การว่าไงนะ ผู้การของจริงเสมอล่ะแฮชแท็กล่ะ กูเห็นลบโพสต์มึงจะลบทำเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ ไอสัตว์ ผู้การของจริงเสมออะไรของจริงวิ่งของจริงเสมออย่างเงี้ยล่ะ แหมมึง กูเห็นมึงโพสเฟซกันเหมือนพวกมึงเป็นพวกมาเฟียอะไรเงี้ย ระวังแม่ไว้ดีๆนะบาสล่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกูมีซามูรอเก็บเงี้ยนะมึงอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ หึ ขนาดโพสต์มึงยังลบโพสต์เลยพวกกูก็เหมือนอะไรเหมือนงูจงอางจงอางหรือไส้เดือนมึงเอาให้ดี พวกกูก็เหมือนงูจงอางมันยิ่งเก็บมันยิ่งสู้มันยิ่งแก้มึงไหวเปล่าไอ้เหี้ยมึงอ่านนิทานเรื่องอะไรมา ฮะดูหนังไซไฟมากเปล่าฮะ แล้วบอกจะไปรวมตัวบ้านหมอปลามึงพวกมึงไม่ใช่เดอะฮักนะมึงไม่ได้มีพลังวิเศษไอรอนแมนนะมึงจำไว้นะพวกมึงอ่ะเข้าใจเปล่าโดนลูกปืนตายเป็นนะหรือว่าไอ้เหี้ยแดกข้าวไม่ได้แดกยาหรือว่ามีพลังแบบควายไม่ใช่นะ เข้าใจเปล่า อย่าไปเบ่งพลังให้มากเข้าใจป่ะ เล่นเกมให้มันน้อยหน่อยดูดไม้ให้มันน้อยหน่อยเข้าใจป่ะแล้วก็ไม่ต้องไปอ้างว่าวัดม่วงไอ้เหี้ยสงสารเจ้าอาวาสเขา เข้าใจเปล่าเออ เข้าใจป่ะนอนไอ้เหี้ยควรจะสำนึกผิดยอมรับความ กะโหลกของตัวเองเข้าใจป่ะ หกบุรุษสุดกากแห่งปัตตภีอ่ะ <laughs> โอ้ กูละขับไม่เหี้ย แล้วเวลาโพสต์อ่ะเอารูปตัวเองลงไม่ใช่เอารูปมีดมาลงเอารูปมือคนอื่นมาลงแล้วไอ้คนที่สักเยอะๆแล้วทำท่าเนี้ยจับกำอยากกำย้ายอยากฟันหักอ่ะ เข้าไปข้างในดิไป เข้าใจปะแล้วโดนส้นตีนแน่ๆห้าวห้าวมึงอ่ะเข้าใจปะ ไอ้สัตว์กูไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวมันจะกระทบหลายคนไอ้เหี้ยมาทำ ไอ้เหี้ยใส่นวมมากูนี่มาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะ
กูเข้าไปดูกลุ่มเด็กวัดม่วงอะไรน่ะกลุ่มแม่งก็เพิ่งสร้าง แล้วเฟซก็เพิ่งสร้างพวกเฟซอวตารสร้างมาปั่นกระแสให้คนเข้าไปด่า มึงทำเพื่ออะไร ฮะมึงต้องการอะไรจากสังคม โพสจะไปบุกบ้านหมอปลานัดล้อหมุน9 โมงเช้าอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเด็กคนเพชรบุรีเขารอมึงอยู่อ่ะยินดีต้อนรับ กูคนปทุมธานีนะเว้ย แต่กู รักคนเพชรบุรี และกว่าที่มึงจะไปถึงเพชรบุรีมึงรู้ไหมมึงผ่านกี่จังหวัด เขารอต้อนรับมึงอ่ะ ขอให้ไปให้จริง ไปไม่จริงอ่ะ ลูกหมานะเว้ย ไอ้พวกเด็กขนตูด กูเห็นแล้วแบบ มีแต่น้ำลายอ่ะ กูว่าพวกมึงอ่ะเอาเวลาไปทำมาหาแดกดีกว่าดูแลครอบครัวมึงอ่ะดูแลพ่อแม่มึงอ่ะ ฮะ เอาเวลาเอาที่เหลืออยู่อ่ะ ทำความดีบ้าง ไม่ใช่เกะกะละลานไปทั่ว กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่จะแบบ มาด่าพวกมึงแล้ว อย่าเป็นเดนคนเลยวะ จะทำอะไรคิดถึง คนที่มึงรักคนที่เขารักมึงอ่ะ ทำไมอ่ะอยากย้อนยุคเหรอไปอยู่ในยุคอันธพาลครองเมืองของ499มึงคิดว่ามันเท่เหรอ ทุย กระจอกชิบหายเลยจริงๆ หยุดได้แล้วแล้วกูจะพูดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกูไม่อยาก ให้เป็นเสนียดปากอ่ะ พูดถึงพวกมึงอ่ะ อยากเป็นกระแสสังคม ชอบให้คนไปด่าเหรอ กูก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมไม่จบกันสักที แล้วหยุดพูดถึงหมอปลาในทางที่ไม่ดี กู FC หมอปลาแล้วกูก็ทีมน้องบาสด้วย กูไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกูถึงออกมาด่าไงด่าพวกมึง แล้วกูไม่กลัวหรอก ถ้ามึงเห็นคลิปกูแล้วมึงจะตามมากระทืบปากกูที่ปทุมธานี กูแก่แล้ว กูไม่กลัว หยุดได้แล้วนะ เหนื่อยใจ คนจริงอ่ะเขาไม่น้ำลายหรอก สวะ อย่าทำตัวไร้ค่าเลยวะ ชอบให้คนเขาด่ากันทั้งประเทศเหรอ ทุย
ตอนนี้ TikTok ก็มีแต่ข่าว6 รุม 1 6 รุม 1นะครับ น้องบาสได้ใจฝันใจประชาชนไปเลยนะน้องบาสไม่ต้องกลัวนะครับ น้องบาสทำถูกแล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องบาสจะไปมีเรื่องมา จากตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่พี่ไม่รู้แต่น้องบาสอยู่ที่บ้านนะครับ ต่อให้น้องบาสเป็นคนหาลุงหาเรื่องแต่ เขาเจ้าถิ่นด้วย และเขามาหาเรื่องน้องด้วยนะครับมันความกดดัน นะครับผมก็ต้องแสดงความเสียใจทางผู้เสียชีวิตด้วย และ ญาติทางที่ผู้เสียชีวิตนะครับอย่าโทษน้องบาสคนเดียว ต้องโทษเจ้าตัว ตัวเรื่องเลยเจ้าเรื่องคือ คนที่พา ลูกหลานพวกคุณไปตาย เห็นป่ะมันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยมันแค่ไปบอกเพื่อนเลยมาแต่ตัวเองไม่ได้เจ็บไม่ได้เหี้ยคนที่ว่าสมควรตายมากที่สุดคือเจ้าตัวตัวเรื่องนะครับ คุณไม่ต้องไปโทษน้องบาสนะน้องบาสก็ป้องกันตัวถ้าเป็นพวกคุณก็ ทุกคนนะตอนนี้ก็คิดเหมือนกัน นะเรา การที่ไปหาเรื่องเพื่อนน่ะตั้งใจไปหาเรื่องไม่ได้ไปเคลียร์หรอก ที่เอาไม้ไปซัดหน้าพยานหลักฐานมีพร้อมคลิปวงจรปิดแล้วก็พยานหลักฐานปากคำคนรอบๆข้างนะครับชาวบ้านเขาก็ให้ปากคำเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับ ต่อให้พวกคุณ คิดว่าน้องบาสมีเรื่องกันมาก่อนไอ้ที่ว่าเพื่อนๆที่ว่ามาโพสต์ให้ทางเพื่อนเขา6 คนดูดีอ่ะมันไม่ใช่ นั่นมันมีเรื่องมาก่อนก็เรื่องของพวกคุณนะครับแต่เอาตอนนี้เขาเอาณตอนนี้และปัจจุบันเห็นไหมว่า กล้องวงจรปิด เก็บหลักฐานไว้หมดพยานหลักฐานเก็บหลักฐานไว้หมด เห็นไหมพวกคุณทะเลาะกันมาก่อนทะเลาะกันไปทำไมน้องบาส ทำไมไม่ไป มีเพื่อนทำไมน้องบาสไม่พาเพื่อนไปบุกมั่งอะไรมั่งอ่ะเห็นไหมแต่พวกคุณน่ะดื้อรั้นไง6 คนคนน่ะ6 คนคนนั้นน่ะดื้อรั้นแล้วญาติที่ว่า ทางผู้เสียชีวิตนะญาตินะ ถ้าอยากจะเอาผิดนะต้องเอาผิดคนที่ว่าเจ้าเรื่องตัวเรื่องด้วยนะคนที่พาพวกลูกหลานคุณไปตายน่ะคนคนนั้นแหละผิด นะครับพาเพื่อนไปตาย ถ้าอยากจะมาเคลียร์มึงมาขี่รถมาคนเดียวก็ได้คนเราอะนะ ผมเข้าใจ นะครับเด็กกำลังวัยเจริญเติบโตกำลังห้าวอยากจะสดอยากจะหลอยนะครับ หลอยจริง ถ้าหลอยกึ่งกลางๆเนี่ยหลอยจริงนะ ในโลกนี้ไม่มีใคร หลอยกว่าใครหรอก คนที่ว่าหลอยคือความดีนะและใจเย็นให้มากๆกว่านี้สักหน่อย นะครับ อยู่ข้างน้องบาสนะครับ
พวกมึงนี่แม่งเก่งนะ กูเชื่อแม่งเลยไอ้สัส ทำไมมึงบอกให้ แม่น้องบาสอะไรนะระวังตัวแม่ไว้ทำไมวะ แม่เขาไม่ได้เป็นไรเฮ้ยแม่เขาแข็งแรงดี มึงเป็นห่วงสุขภาพตัวเองเถอะ พวกมึงอ่ะมึงจะไปแก้แทนพวกคนอ่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนไอ้หนู เชื่อกูดิ พวกมึงอ่ะ เลอะเทอะ ดูด้วยว่าใครผิดใครถูก มึงยังต้องไปเก่งโพสต์ ข่มขู่ มันดึงดั่งตั้งโซ่หน้าเฟซแล้วเฮ้ย กล้าๆหน่อยนะมันจะรุ่ง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ พี่ๆน้องๆลุงเห็นคลิปนี้นะฮะ ฝากแชร์ทีนะครับผม